มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมหาสารคามมอบอุปกรณ์การแพทย์เพื่อการป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อไวรัสแก่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ที่บริเวณห้องโถงศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธีนะคะได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมหาสารคามได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพและถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะส่งมอบต่อให้กับนายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามเพื่อนำไปส่งมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดมหาสารคามร้อยตำรวจเอกตนุพลพันสวัสดิ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมหาสารคามฝ่ายบรรเทาทุกข์กล่าวว่าเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ส่งผลกระทบไปทุกส่วนทำให้โรงพยาบาลและทีมแพทย์ที่ต้องดูแลผู้ป่วยติดเชื้อขาดแคลนอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันการฟุ้งกระจายของไวรัสดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมหาสารคามดำเนินการจัดหากล่องป้องกันการฟุ้งกระจายเพื่อมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยเพื่อไม่ให้แพร่กระจายไปติดเชื้อกับผู้อื่นให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นกล่องตรวจคัดกรองผู้ป่วยจำนวนแปดสิบชุดรวมเป็นเงิน สองแสนสี่หมื่น บาทค่ะ